สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody นะครับ ก็เป็นรายการใหม่ครับที่ผมจัดทำขึ้นเพื่อให้ได้มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับที่ในเชิงลึกขึ้นแล้วก็อัปเดตใหม่ทุกๆวันนะครับกับตลาด Cryptocurrency นะครับก็จะพยายามทำให้ได้ทุกวันนะฮะถ้าไม่ได้ทุกวันก็ยังไงขออภัยด้วย แต่จะพยายามมาอัปเดตให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นะก็มีข่าวสำคัญนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าเซ็ตนั่นเองนะที่จ่อเปิดศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะฮะหรือว่าดิจิทัลที่เราพูดกันติดปากเนี่ยนะก็คือเจ้าเงินดิจิทัลนั่นเองนะฮะหรือว่า Cryptocurrency นะครับตอนนี้พี่ไทยอยากจะทำเองแล้วนะกลต.จะทำเองหลังจากที่เมื่อก่อนหน้านี้นะอาจจะปีที่แล้วปีก่อนนู้นนะฮะก็มีการขัดแข้งขัดขานะฮะผู้ให้บริการกระดานซื้อขายนะหลายเจ้าในไทยนะจนบางเจ้าก็หนีไปอยู่ต่างประเทศละตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะออกมาทำเองฮะก็โดยเนื้อหาข่าวนะฮะก็คือเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมก็คือเมื่อวันก่อนนี้นะครับ ก็ทางตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่า ตลาดหลักทรัพย์นะฮะยึดมั่นที่จะพัฒนาตลาดทุนให้เป็นประโยชน์ต่อทุกภาคส่วนครับโดยเผยแผนกลยุทธ์ สาม ปีฮะก็คือ สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกเจ็ด ครับเพื่อให้ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นแหล่งรวมการลงทุนของประเทศครับ ซึ่งจะดำเนินการผ่านกลยุทธ์ สาม ด้านนะฮะมีอะไรบ้างนะฮะมี หนึ่ง ก็คือเชื่อมโยงกับทุกภาคส่วน สอง พัฒนานวัตกรรมโครงสร้างพื้นฐานที่ทุกคนไว้วางใจนะครับแล้วก็ สาม ครับส่งเสริมความยั่งยืนด้านการเงินเพื่อคนไทยโดยรวมๆแล้วนี่นะฮะเอ่อเขาจะมีการเปิดตลาดหลักทรัพย์ Live Exchange นะครับเป็นการเอ่อเพื่อระดมแหล่งระดมทุนนะฮะสำหรับ ธุรกิจนะฮะที่เป็นพวก เอส เอ็ม อี แล้วก็ Startup นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาจะเปิดการซื้อขายเนี่ยภายในไตรมาสหนึ่งของปีนี้ฮะสองห้าหกห้านะครับส่วนนะฮะกระดานซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยนะครับที่ชื่อว่า ที ดี เอ็กซ์ นะฮะหรือว่า Thai Digital Assets Exchange นะครับจะเปิดภายในไตรมาสสามของปีนี้ ก็อีกนานอยู่นะไตรมาสสามเลยนะครับผมว่าเอาจริงๆสำหรับข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของคนไทยหลายคนที่ อยากจะเห็น ตลาดคริปโตในไทยมันคึกคักนะครับแต่ก็ต้องบอกแล้วครับว่า สำหรับผู้เล่นอย่างกลต.เนี่ยที่ลงมาเล่นเองนะฮะหรือว่า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างเซ็ตเนี่ยนะฮะเริ่มเข้ามายุ่มย่ามอะไรเกี่ยวกับ Cryptocurrency นะรวมทั้งสรรพากรเองแล้วเนี่ยในบ้านเราเนี่ย มันดู แม่งแม่งไหมมันดูไม่ค่อยแฟร์นะอย่างล่าสุดนี้ก็ยังคงเถียงกันไม่เลิกนะฮะเรื่องของการเก็บภาษีนะฮะจากกำไรของการเทรด Cryptocurrency ซึ่งตอนนี้ บ่นกันอุบฮะนักเทรดทุกคนบ่นหมดรวมทั้งเจ้าของกระดาน Exchange ในไทยก็ไม่ได้ happy ฮะกับสิ่งที่ทางสรรพากรออกมาประกาศนะครับก็ต้องดูจับตาดูต่อไปฮะว่าตลาดในเมืองไทยเนี่ยมันจะคึกคักไหมแต่ก็ช่วงนี้ต้องบอกว่ายินดีด้วยนะฮะกับหลายๆคนที่รอคอยให้ตลาดคริปโตมันกลับมามี กระแสบวกอีกนะกลับมาเขียวกลับมามีความมั่นใจมากขึ้นหลังจากเมื่อวานที่เฟดเนี่ยนะฮะก็ออกมาประกาศแล้วครับว่าจะยัง คงอัตราดอกเบี้ยเนาะยังให้มันต่ำอยู่ก่อนยังไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปอีกสักพักนะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวดีฮะวันนี้ก็เลยเราได้เห็น Bitcoin นะฮะเขียวมากขึ้นนะมีหลายเหรียญเนี่ยเขียวกันแทบทั้งกระดานเลยนะครับมาดูอีกหนึ่งข่าวนะเรื่องของชาวอเมริกันฮะเขาบอกว่าชาวอเมริกันเนี่ยหนึ่งในสามนะฮะจะซื้อ Bitcoin ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะฮะกล่าวโดย Rick Edelman นะครับ คือคนนี้เนี่ยนะฮะเขาเป็นผู้ก่อตั้ง Edelman Financial Engines นะฮะก็เป็นคนหนึ่งอ่ะนะครับเขาบอกว่าในฐานะของผู้เขียน The Truth About Crypto เนี่ยนะครับที่กำลังจะเผยแพร่ในไม่ช้าเนี่ยคุณ Edelman เนี่ยเป็นผู้หนุน Bitcoin มายาวนานฮะในปี สองพันสิบเก้า เขาอธิบายว่า Bitcoin เป็นสินทรัพย์ประเภทใหม่อย่างแท้จริงครับซึ่งครั้งแรกในรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีและยอมย้อนกลับไปในเดือนธันวาคม สองพันสิบแปด เนี่ยเขาแนะนำให้นักลงทุนบรรจุกระสุนเหรียญสีส้มก็คือให้นักลงทุนเนี่ยนะซื้อ Bitcoin ไว้นั่นเองนะเขากล่าวว่าเราอยู่หนึ่งในสี่ของตัวเลขแล้วโดย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกันเนี่ยเป็นเจ้าของ Bitcoin แล้ว มันคงไม่ยืดเยื้อมากนั้นที่จะไต่ไปเป็นหนึ่งในสาม Bitcoin กลายเป็นกระแสหลักมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนได้ยินเรื่องราวนี้ทุกแห่งมันจะไม่หายไปไหนเอางี้คือเขาเขียนแปลมาอาจจะงงๆหน่อยแต่แปลง่ายๆเขาว่าเขาพยายามจะแบบกระตุ้นนะฮะผลักดันให้ ให้คนอเมริกันเนี่ยถือครอง Bitcoin ให้มากที่สุดอ่ะ อืมจากจำนวนที่มันมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้าน Bitcoin นะอันนี้ก็ แปลว่ามันมีความตื่นตัวฮะกระตือรือร้นมากๆของของคนอเมริกันนะแม้ว่า อเมริกันเนี่ยคนอเมริกันเนี่ยจะโดนควบคุมในเรื่องของกฎหมายเรื่องของภาษีอย่างเข้มงวดนะครับ หรือแม้กระทั่ง Binance เองเนี่ยที่เอ่ออย่างคนไทยเราใช้ Binance ดอท คอม ใช่ไหมฮะแต่คนอเมริกันก็จะมี Binance ดอท ยู เอส หรือเปล่าของอเมริกันเองอ่ะเออคือโดนควบคุมทางกฎหมายค่อนข้างค่อนข้างหนักนะฮะแต่ก็ เราก็ยังเห็นนะความความพยายามนะที่เขาจะนะเข้ามาสู่ตลาดนี้กันนะฮะดังนั้นเนี่ยเราซึ่งอยู่ในประเทศกำลังพัฒนาหรือจริงๆก็ไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่นะฮะ ควรจะปรับตัวกันไหมควรที่จะใส่ใจเรื่องนี้มากขึ้นไหมฮะเมื่อฟังข่าวแบบนี้แล้วนะเดี๋ยวยังมีข่าวอื่นๆที่อัปเดตมาเรื่อยๆนะฮะเกี่ยวกับ Cryptocurrency นะฮะในปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยผมถือว่าเป็นปีแห่งการ เริ่มต้นใหม่ฮะเป็นสหัสวรรษใหม่เลยนะฮะเกี่ยวกับเงินดิจิตอลปีนี้จะเกิดหลายเรื่องราวขึ้นแน่นอนนะฮะเกี่ยวกับตลาดเงินดิจิตอลนะฮะ ผู้คนจะ เขาเรียกโยกย้ายฮะเริ่มย้ายเข้าสู่ Metaverse เข้าสู่โลกดิจิตอลเข้าสู่การเงินแบบ แบบที่มันเป็นแบบไม่ใช่แบบเป็นรูปธรรมเป็นเงินกระดาษกันฮะปีนี้ผมว่ามัน มันเป็นปฐมฤกษ์เลยแหละนะครับ เพราะว่า ผู้คนในหลายวงการอย่างเช่นนักการเมืองเองนะฮะนักกฎหมายต่างๆเองก็เริ่มเป็นกลุ่มคนที่เป็น generation ที่รู้จักและก็เข้าใจ Cryptocurrency เป็นอย่างดีผมว่าเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกมากเลยฮะในโลกใบนี้นะครับยังไงวันนี้ Crypto Talk นะฮะก็ต้องขอบคุณด้วยที่คุณเข้ามาดูกันนะฮะยังไงช่วยกดไลค์นะฮะกด Subscribe ติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะเวลามีคลิปใหม่จะได้เข้ามาติดตามกันนะฮะใครมีคอมเมนต์อะไรก็ฝากไว้ได้หรืออยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้ครับถือว่าเราเป็นเพื่อนกันรับฟังกันและกันเนาะผมเองก็ยังเป็นมือใหม่หลายๆคนเป็นมือใหม่ครับในตลาด Cryptocurrency ไม่ต้องกลัวฮะว่าเฮ้ยเราจะแบบเข้ามาช้าเกินไปตามไม่ทันแล้วต้องบอกเลยครับว่า Cryptocurrency หรือเงินดิจิตอลนะฮะมันยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่ครับสำหรับโลกใบนี้ถึงแม้ว่า เราจะรู้จักมันมากันเป็นหลักสิบปีแล้วก็ตามนะฮะแต่ มันมีการเปลี่ยนแปลงทุกวันมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นทุกๆวันจริงๆการเปลี่ยนแปลงในยุคนี้ไม่ใช่เป็นหลักสิบปีเหมือนเมื่อก่อนแล้วมันคือหลักรายวันรายเดือนกันเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นทุกคนยังเป็นมือใหม่และเข้ามาศึกษาได้เหมือนเหมือนกันนะขอแค่คุณตั้งใจคุณมีโอกาสที่จะได้โอกาสในการ พลิกชีวิตอะหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตคุณแน่นอนกับตลาด Cryptocurrency ครับและย้ำอีกครั้ง Cryptocurrency ไม่ใช่เรื่องของความเชื่อนะครับมันคือเรื่องของเงินครับ เงินที่เปลี่ยนรูปร่างไปฉะนั้นเราทุกคนบนโลกถ้ายังต้องใช้เงินอยู่จะไม่รู้ไม่สนใจไม่ได้และขอบอกไว้เลยว่ารายการนี้ไม่ใช่การเชิญชวนให้ลงทุนใดทั้งสิ้นนะครับผมไม่ใช่ Money Advisor อะไรทั้งนั้นแต่ผมเป็นแค่คนหนึ่งคนที่สนใจในเรื่องนี้แล้วก็เอาความรู้เหล่านี้มาแชร์มาบอกต่อว่าผมทำยังไงสนใจเรื่องอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันข้อมูลกันแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้ากับ Crypto Talk ครับสวัสดีครับ